สวัสดีค่ะ ชื่อทันตแพทย์หญิงนานารีทรงคำนะคะ ชื่อเล่นชื่อยิ้มค่ะ ปัจจุบันก็เป็นทันตแพทย์อยู่คลินิกเอกชนค่ะ ปกติก็ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็หันมาสนใจสุขภาพมากขึ้น ตอนแรกก็เริ่มปั่นจักรยานก่อน แล้วก็หันมาวิ่งแทน ส่วนตอนนี้ก็กีฬาที่เน้นหนักก็คือจะเป็นวิ่งอย่างเดียวค่ะ ตอนแรกอะค่ะก็รู้สึกว่าวิ่งออกกำลังกายเฉยๆ แต่พอเริ่มวิ่งเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่ามีความสุข แล้วก็ได้ปลดปล่อยตัวเอง แล้วก็ท้าทายความกล้าของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้กิจกรรมต่างๆ ต้องงดจัดไป รวมถึงงานวิ่งด้วยสถานที่ออกกำลังกายต่างๆ หรือยิมก็ถูกงดชั่วคราวนะคะทำให้การซ้อมที่สม่ำเสมอของเราเนี่ยสะดุดไป ก็เลยอยากรู้ว่าตอนนี้ถึงแม้เราจะไม่ได้ซ้อมสม่ำเสมอเนี่ยร่างกายเรายังฟิตอยู่ไหม ซึ่งส่วนตัวเองก็ยังไม่เคยทดสอบความฟิตมาก่อนเลยค่ะ ปัจจุบันนะคะก็มีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่สามารถทดสอบความฟิตของเราได้ เรียกว่า VO2 Max นะคะ โดยปกติเนี่ยก็จะทดสอบเน้นในนักกีฬาอาชีพ แต่ว่าวันนี้ยิมก็อยากรู้ความฟิตของตัวเองก็จะมาทดสอบกันค่ะ ตอนนี้ยิมก็อยู่ที่ศูนย์เวชศาสตร์การกีฬาโรงพยาบาลเชียงใหม่รามแล้วนะคะ ยิมจะมาวัดระดับความฟิตด้วยเทคโนโลยี VO2 Max กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะไปเลย ดีค่ะอาจารย์ วันนี้ยิมก็อยากมาทดสอบระดับความฟิตของตัวเองอะค่ะ ด้วยเจ้าเครื่องที่วัด VO2 Max เนี่ยค่ะ
ครับ
การทดสอบเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็มันวัดค่าอะไรได้บ้าง ขั้นตอนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับไอตัวเครื่องนี้นะครับเราจะใช้สำหรับการวัด VO2 max นะครับ VO2 max ก็คือใช้วัดประสิทธิภาพการใช้ออกซิเจนของร่างกายขณะออกกำลังกายนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะให้น้องยิ้มทำการวิ่งบนลู่วิ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปติดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็เราทำการวัดค่าการใช้ออกซิเจนขณะออกกำลังกาย ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวบอกความฟิตนะครับ เพราะว่ามันจะบอกประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจและปอดนะครับ
ได้ค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจก็จะมีอุปกรณ์วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ทำการติดบริเวณหน้าอกของผู้ที่มาตรวจนะครับ แล้วก็หน้ากากที่สำหรับวัดก๊าซที่หายใจเข้าออก 3 ก็คืออุปกรณ์วัดความดันโลหิตนะครับ จะใส่ที่บริเวณแขน อันนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์วัดแก๊สนะครับ โอเค หายใจเข้าออกได้ตามปกตินะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังจะเริ่มเร็วขึ้นทีละนิดแล้วนะครับผม ตอนแรกอาจจะก้าวยาวตามเครื่องไปก่อนก็ได้ครับ เริ่มจ็อกได้เลยครับ หายใจเข้าออกลึกๆไม่ไหวแล้วเนาะกระโดดค่อมเลยจับราวนะ โอเคเยี่ยมมาก เก่งมาก เย้ จากการตรวจประเมินสมรรถภาพขณะออกกำลังกายของน้องยิ้มนะครับผลอันดับแรกคือดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจทั้งขณะพักและขณะออกกำลังกายอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับส่วนค่าของ VO2 max นะครับของน้องยิ้มได้อยู่ที่ 41.5 cc ต่อกิโลต่อนาที ซึ่งเมื่อเทียบกับคนที่อายุเท่ากัน จะดีกว่าคนทั่วไปถึง 15% ที่อยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับส่วนค่า lactic threshold หรือว่าจุดที่ร่างกายเริ่มสะสมกรดแลคติกจะสังเกตว่าอยู่ที่ประมาณ 95% ของ VO2 max ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงบ่งบอกว่าร่างกายผลิตกรดแลคติกได้ช้าเหมาะกับการเล่นกีฬาระยะไกลเช่นวิ่งมาราธอนหรืออัลตร้ามาราธอนนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับผู้รักการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งหรือนักปั่น หรือนักกีฬาอื่นๆนะครับสามารถเข้ามารับการตรวจวัดประสิทธิภาพการใช้ออกซิเจนขณะออกกำลังกายหรือ VO2 max ได้ที่ศูนย์เวชศาสตร์การกีฬาโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะครับที่นี่เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับพร้อมจะให้รับการตรวจประเมินความฟิตของทุกท่านแล้วก็สามารถให้คำแนะนำเรื่องการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับนักกีฬาแต่ละบุคคลเพื่อให้นักกีฬาไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้ครับ
ก็อยากให้ทุกคนลองมาทดสอบกันนะคะ VO2 Max สามารถทดสอบได้ทั้งนักวิ่ง นักกีฬาอาชีพ แล้วก็ผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำ นอกจากเราจะรู้ค่า VO2 Max แล้วเรายังได้รู้โซนในการออกกำลังกายที่เหมาะสมของแต่ละคนนะคะ แล้วก็คุณหมอก็ยังได้แนะนำให้แต่ละคนนำไปปรับใช้กับการซ้อมของตัวเองได้อย่างเหมาะสมด้วยค่ะ ยิ้มขอเชิญชวนผู้ที่สนใจที่จะมาทดสอบความแข็งแรงของตัวเองนะคะ เชิญมาทดสอบได้ด้วยตัวเองที่ศูนย์เวชศาสตร์การกีฬาโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม และมาทดสอบเหมือนยิ้มนะคะ